สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการหารายได้ออนไลน์หรือหาเงินออนไลน์จากแอปหาเงินฟรีนะครับ วันนี้ผมมีแอปหาเงินฟรีที่จะมานำเสนอนะครับ สามารถทำเงินได้ตั้งแต่ 5 ดอลลาร์จนถึง 100 ดอลลาร์หรือ 3,000 บาทนั่นเองนะครับ ซึ่งสามารถถอนเงินได้ฟรีๆนะครับ แค่คุณเล่นแอปนี้เท่านั้น แล้วก็อันนี้คือเป็นบิลการถอนเงินนะครับ 5 ดอลลาร์นะครับ จากแอปที่ผมกำลังจะรีวิวให้คุณได้ดูนะครับ ก็การันตีว่าได้เงินจริงๆนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ สำหรับแอปใหม่ในวันนี้นะครับก็มีชื่อว่า galaxy war นะครับก็จากค่ายของ Oliver On นะครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการติดตั้งวิธีการสมัครวิธีการเล่นแอปนะครับก็คือการสร้างรายได้แล้วก็วิธีการถอนเงินนะครับแล้วก็จะมีบิลการถอนเงินอยู่ท้ายคลิปนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับแอปที่มีชื่อว่า Galaxy War นะครับก็กดติดตั้งเลยทุกคนนะ Galaxy War นี่ก็คือเป็นเกมนะครับ เป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับ โดยการที่เราสะสมแต้มนะครับ เพื่อไปถอนเงินเข้าสู่บัญชี paypal สามารถถอนเงินได้ขั้นต่ำตั้งแต่ 5 ดอลลาร์จนถึง 100 ดอลลาร์นะครับ ถอนเข้าสู่บัญชี paypal นะครับ โอเค ก็หลังจากที่เรานะครับกดติดตั้งเสร็จนะครับ มันก็จะมีการตรวจสอบความปลอดภัยก่อนว่าแอปนี้ปลอดภัยหรือเปล่านะครับ ถ้ามันปลอดภัยก็เราก็สามารถเปิดได้เลยทุกคน กดเข้าไปเลยเปิดนะครับ หน้าตาของแอปก็จะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้คือหน้าของการเข้าสู่แอปนะครับโอเค พอเราเข้าสู่ในส่วนของแอปนะครับ ก็จะมีบอทนะ หรือไม่หรือเป็นก็คือหุ่นยนต์นะคำแนะนำของเขาบอกว่าให้เรานั้นกดที่สตาร์ทตรงนี้เพื่อที่เราจะได้เล่นเกมนะครับนี่คือเป็นการเล่นเกม เขาให้เรานะครับผมกดลากนะครับ กดลากเพื่อจะทำให้ยานอวกาศนะครับก็คือเคลื่อนที่ แล้วก็ยิงศัตรูนั่นเองนะครับผมนะ พอยิงศัตรูเสร็จนะครับ เราจะได้รับเหรียญนั่นเองนะครับ เหรียญก็จะสะสมนะครับจะสะสมตรงนี้จาก 1 เป็น2นะครับ ให้มันเต็มก่อนนะครับ ผมถึงจะผ่านด่านได้นะครับ โอเค อันนี้มันเป็นเงินนะ รู้สึกเมื่อกี้ อันนี้เราก็ยิงนะผมบอกผิดนะ คือเราต้องยิงให้มันลดลงนะครับไม่ใช่ให้มันให้หมดนะ ให้มันลดลงนะครับตอนนี้ใกล้แล้วทุกคนนะ ใกล้หมดแล้ว โอเค พอแบบนี้คือเราก็ชนะครับ และเขาบอกว่าให้เรานั่นดูโฆษณาเพื่อจะได้รับคูณ3นั่นเอง คูณ3หมายถึงว่าจาก 3,900 เหรียญ เราจะได้รับคูณ3ก็ประมาณ 10,000 กว่าเหรียญนั่นเองนะครับ ก็ให้เรานั่นกดดูโฆษณาตรงนี้เลยนะครับ มันไม่ขึ้นโฆษณาครับ ผมคิดว่ามันน่าจะบั๊กนะ เมื่อกี้มันบอกว่าขึ้น ad เมื่อกี้โฆษณา โอเค ต่อมาเขาบอกว่าให้เรากดตรงนี้ ตรงนี้คือเมนูของการอัปเกรดนะครับกดแล้วนะครับ มันก็จะเป็นการอัปเกรดจาก 1 ก็บวกกันเป็น 2 นะครับ ก็จะเป็นยานอวกาศของเราก็จะเป็นเลเวล 2 นั่นเองนะครับ ก็กด confirm ไปนะครับ แล้วก็เขาจะให้เพชรแก่เรานะครับ ตอนนี้ 20 เพชร แต่ถ้าเรานะครับกดดู Lucky Prize นะครับ กดเข้าไปดูนะครับ ก็จะให้เราดูโฆษณานะครับ Ad Start แล้วก็จะให้เราสุ่มนะครับว่าเราจะคูณเท่าไหร่ จะได้รับเพชรคูณเท่าไหร่นั่นเองนะครับ กดโฆษณา หลังจากที่เรานะครับกดดูโฆษณาเสร็จก็กดปิดไปนะครับ มันก็จะสุ่มนะครับว่าเราจะได้รับคูณเท่าไหร่ ผมได้รับคูณ 10 นะ ดูซิว่าจะได้รับเท่าไหร่ อ๋อ ได้รับแค่ 200 เองนะครับผมนะ ก็นึกว่าได้ 2,000 นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเลเวล 1 2 นะครับ 3 ก็อยู่ในเลเวล 2 นะ ถ้าเป็นตัวเลขที่อยู่ตรงกลางตรงนี้คือเป็นเลเวลของเรานะครับ ก็อยู่ที่เลเวล 2 นะครับ และเมนูต่อไปที่ผมจะมาแนะนำนะครับ ก็คือให้เรานั้นมาที่เมนูที่เป็นรูปคนแล้วก็มีรูปเพชรนะครับ ตรงนี้กดเข้าไป มันเป็นเมนูการใส่รหัสแนะนำของเพื่อนนะครับ ผมว่าถ้าเราไม่ใส่รหัสแนะนำของเพื่อนเราจะไม่ได้ ID ในส่วนของการไปถอนเงินนั่นเองนะ ถ้าเราไม่มี ID ในการไปถอนเงิน เราก็ไม่สามารถที่จะไปถอนเงินได้นะครับ ซึ่งจะทำให้เราเล่นแอปนี้ไปเปล่าๆนะครับ ไม่มีการถอนเงินนั่นเองนะ แต่ถ้าเรานะครับต้องการที่จะถอนเงินจากแอปนี้ เราก็ต้องใส่รหัสแนะนำของเพื่อนโดยที่ใส่ตรงนี้เลยทุกคนนะ ตัวอย่างนะครับก็คือให้ใส่รหัสแนะนำของผมเลยนะ ตรงนี้ก็คือให้พิมพ์คำว่า XXK8AV นะครับ แต่ว่าห้ามใส่รหัสแนะนำของตัวเองนะ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ XXK8 นะครับ 8 แล้วก็ A แล้วก็ V นะครับ แล้วก็กด done ตรงนี้นะครับ กด done ไปนะครับผม แล้วก็กด submit ตรงนี้นะครับผม แต่ว่าผมไม่สามารถใส่รหัสแนะนำของตัวเองได้นะครับ แต่ว่าของคุณเองนะครับ ของคุณผู้ชมเองก็ห้ามใส่ของตัวเอง แต่ว่าให้ใส่ของผมได้เลยนะ ตามนี้เลยครับผมนะ ใส่เข้าไปเลย คุณจะได้รับ ID ในส่วนของการไปถอนเงินได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ใส่รหัสแนะนำของเพื่อนของผมก่อนนะครับ แล้วก็จะให้ดูว่า ID ของผมเป็นประมาณไหนนั่นเองนะครับ โอเคนะครับผมนะหลังจากที่ผมได้ใส่รหัสแนะนำของเพื่อนเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับเป็น My Game ID My Game ID นะครับเขาว่า don't share your private data to other เขาว่าห้ามนะครับให้เรานั้นให้คนอื่นดูMy Game ID ของเรานั่นเองนะก็คือที่เป็น 3 ตัวตรงเนี้ย213 แล้วก็ตามด้วยอะไรสักอย่างเพราะว่าจะทำให้เรานั้นอะไร จะทำให้เรานั้นถูกแฮ็กได้ หมายถึงว่าคนอื่นสามารถนำ ID ของเราแล้วก็ไปถอนเงินได้นั่นเองนะจะทำให้เรานั้นเสียเวลาแล้วก็ไม่ได้เงินเองนะแอปเขาก็บอกอยู่แล้วนะ don't share your private data to other นะครับก็ห้ามไปแชร์นั่นเองนะครับโอเค วิธีการนะครับในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้แนะนำใครก็เลยเป็นศูนย์นะครับ วิธีการแนะนำเพื่อนก็กดที่ invite นะครับ แล้วก็จากนั้นก็กดที่ link นะครับ กดลิงก์ก็ได้นะครับกดลิงก์ แล้วก็เราก็ copy link หรือไม่ก็จะแชร์ไปที่ Line ไปที่ Direct ของ IG ไปที่ Facebook ของเรา หรือจะไปที่ที่อื่นที่เราจะแชร์ได้ หรือเราจะ Copy ได้เหมือนกัน Copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปส่งให้เพื่อนได้เช่นกันนะครับ ให้เพื่อนดาวน์โหลดผ่านแอปของเราผ่านลิงก์ของเรา แล้วก็ให้เพื่อนใส่รหัสแนะนำของเรานะครับ ถ้าไม่มีนะครับ ก็ใส่รหัสแนะนำของผมได้นะ XXK8AV ผมจะวางไว้ข้างๆนะครับโอเค ก็กดออกไปนะครับ ในส่วนเมนูต่อไปก็คือเมนูอันนี้นะที่เป็นเครื่องหมายถูกนะครับ ก็กดเข้าไป เมนูที่เป็นเครื่องหมายถูกหมายถึงว่าเมนูในการเช็คอินรายวัน มันจะมีให้เราเช็คอินทั้งหมด 7 วันด้วยกันนะ Sign in นะครับ Day 1 Day 2 Day 3 Day 4 Day 5 Day 6 Day 7 นะก็คือวัน 1 2 3 4 5 6 7 วันแรกเราได้รับ 200 เพชร วันที่ 2 200 เพชร วันที่ 3 300 เพชร วันที่ 4 300 เพชร วันที่ 5 500 เพชร วันที่ 6 500 เพชร วันที่ 7 800 เพชรนั่นเองนะ แต่ว่าเราต้องดูวิดีโอด้วยการแลกนั่นเองนะ ก็กดดูวิดีโอไป เขาบอกว่านะครับตอนนี้เราไม่สามารถที่จะดูได้นะครับ ก็คือให้เรามาดูวันถัดมานั่นเองนะ เพราะว่าผมเช็คอินไปแล้วเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่าอันนี้คือมันดูวิดีโอได้แล้วนะครับผม น่าจะเป็นการบั๊กนั่นเองนะครับ โอเค กดหยุดไปเลยนะ ผมว่าน่าจะบั๊กนะเมื่อกี้นะ ที่ว่ามันบอกว่าดูวิดีโอไม่ได้เนาะ โอเค ต่อมานะครับผมนะก็คือเมนูนี้นะครับเมนูนี้ ถ้าเรายังไม่ได้เช็คอินนะ มันจะ ขึ้นเครื่องหมายถูกเมื่อกี้ แต่ถ้าเราเช็คอินแล้วมันจะไม่มีเหมือนตอนนี้ มันไม่มีเพราะว่าเราเช็คอินแล้วนั่นเองนะ ต่อไปก็คือเมนู spin นะ ตรงนี้เลยกดเข้าไปนะครับ เมนู spin คือถ้าเราจะกด spin เราต้องดูวิดีโอ 1 ครั้งนะครับคำว่า free time 5 ก็คือเราสามารถดูได้ 5 ครั้งนั่นเองนะครับ แล้วก็รางวัลก็จะมี Bitcoin ก็คือเป็นเหรียญนะครับ แล้วก็มีเพชร แล้วก็มีไฟฟ้า ไฟฟ้าตรงนี้ประโยชน์ของมันก็คือเอาไว้ไปเล่นเกมนั่นเองนะ การที่เราไปเล่นเกมนะมันก็จะลดไฟฟ้า ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 180 ถ้าผมกดเล่นนะครับ มันจะตัดไปประมาณ 20 นั่นเองนะครับผม โอเค ครั้งละ 20 ครั้งนะครับ ครั้งละ 20 ไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมกดตรงนี้นะ add free นะครับ กดออกไป 1 ครั้ง ก็ต้องดูวิดีโอใช่ไหมทุกคน รอสักครู่หนึ่ง โอเคครับ หลังจากที่เราดูวิดีโอเสร็จนะครับ ก็กดกากบาทปิดไปนะครับ โอเค ในส่วนนี้เขาเรียกว่าในส่วนของการสร้างรายได้นะครับผมนะ โอเค เราก็ได้รับบิตคอยไปก็คือเป็นเหรียญนั่นเองเนาะ ถ้าเราต้องการดูต่อไปก็กดดูนะครับ ดูโฆษณาแล้วก็มันก็จะหมุนเหมือนเมื่อกี้นะครับผม โอเค ก็ตามนี้เลยนะครับ โอเค เมนูต่อมานะครับที่ผมจะมาแนะนำก็คือมาที่ตรงนี้คืออะไรเอ่ยนะ ตรงนี้นะ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นการตั้งค่านะครับ ก็จะมีกล่องของขวัญกดเข้าไป กล่องของขวัญก็คือถ้าเรากดดูโฆษณาเราจะได้รับกล่องของขวัญก็คือเป็นไฟฟ้านะครับ เอาไว้เล่นเกมนั่นเองนะครับ ต่อมาเครื่องหมายการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าในที่นี้ก็จะเป็นการตั้งค่าภาษา การตั้งค่าเสียงแล้วก็สั่นนั่นเองนะ โอเค ต่อมานะครับก็จะมีรางวัล ได้เป็น leader นะครับ ก็คือว่าเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ในบอร์ดนะ ใช่แล้วทุกคน ต่อมาที่เป็นหูฟังคืออะไร ก็คือน่าจะเป็นการ support นะครับ ถ้าเรามีอะไรแล้วก็กดนะครับ support ไปที่ oliver.ong1357 เพื่อติดต่อว่าเรามีอุปสรรคอะไรบ้างนะครับ ส่วนอันนี้คือเป็นการเข้าร่วม Telegram นั่นเองนะครับผม โอเค ก็ไม่มีนะครับในส่วนนี้เนาะ เมนูข้างล่างนี้คืออะไรนะ ก็น่าจะเป็นร้านค้านะครับผม ผมว่า น่าจะเป็นร้านค้า ใช่แล้วทุกคนนะ เป็นร้านค้าในการที่เราน่าจะอัปเกรดอาวุธนะครับผม โอเค อันนี้ก็คือเป็นการที่เราจะอัปเกรด หรือไม่ก็เราซื้อเครื่องบินอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมลองกดนะ การซื้อนะครับ ผมก็กด double แล้วก็บวกก็เป็น 2 แล้วเป็น 3 นะ เลเวล 3 นั่นเองนะครับ อันนี้เราก็เมื่อเรานะครับผมทำการผสมเครื่องบินเราก็จะได้รับเพชรนะครับเหมือนแบบนี้เลยนะ แต่ว่าเราต้องดูวิดีโอหรือเปล่า นะครับ โอเคนะครับ เราก็ดูวิดีโอเสร็จก็ปิดไป มันก็สุ่มเหมือนเมื่อกี้เลยนะ เมื่อกี้ 200 ใช่ไหม อันนี้ 300 จะได้เท่าไหร่กันนะครับ คูณ 8 ก็ได้แค่ 280 240 เพชรเองนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ผมก็กดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นกด lucky นะครับ ถ้าเรากดดูโฆษณา มันก็จะเปิดให้ ถ้าเราไม่กดดูกดกระบาดมันก็จะหายไปนะครับผมนะ ส่วนนี้คืออะไรผมไม่แน่ใจกดเข้าไปนะหนึ่งครั้ง ก็เป็นการนะครับที่เราจะได้รับเหรียญนั่นเองนะครับผมนะ แต่ว่าผมขอไม่เอาแล้วกันนะ โอเค ส่วนการเล่นเกมนะครับ ก็กดที่ Start เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ต่อมานะครับที่ผมจะมาแนะนำคือวิธีการถอนเงินนะครับ เราจะถอนเงินต้องทำได้ยังไง ซึ่งมันไม่มีการถอนเงินตรงนี้ใช่ไหม เมนูมันจะไม่มีเมนูถอนเงิน แต่ว่าเมนูถอนเงินมันจะไปอยู่ในตรงที่เป็นเว็บไซต์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวลิงก์การถอนเงินผมจะวางไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ คุณต้องกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เท่านั้นนะครับ พอคุณกดไปมันจะมาเข้าสู่ในหน้าตานี้เลยนะครับ โอเคครับทุกคนนะหลังจากที่เรากดลิงก์เมื่อกี้ที่ผมบอกนะ ก็จะมาอยู่ในหน้าตาของ Login Get Real Money นั่นเองนะครับ ก็คือเรานะครับต้องใส่นะครับ ID code ของเราก็คือ ID ของเราอยู่ตรงไหนนะครับ ID ของเราก็อยู่ในเกมตรงนี้เลยทุกคนนะก็อยู่ตรงนี้เลยทุกคนนะ ก็กด Copy นะครับ ID ของเราแล้วก็ไปที่ ในส่วนของเบราว์เซอร์เมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็เราก็มาใส่นะครับ มาวางไว้นะครับตรงนี้เลยทุกคนนะ พอวางเสร็จเราก็กด Login นะครับ มันก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยทุกคนนะ ก็จะเป็น Galaxy War นะครับ เราก็เลือกนะครับ เป็นเกมของเราคือ Galaxy War ครับ ก็กดเข้าไปหนึ่งครั้ง นะครับ จากนี้ก็คือเขาก็จะบอกว่าเราสามารถถอนเงินได้ตั้งแต่ 5 ดอลลาร์จนถึง 100 ดอลลาร์นะครับ อันนี้คือเป็นประเทศของ global ก็คือเป็นทั่วโลกนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้า เราจะเลือกนะครับเป็นประเทศอื่นมันไม่มีนะ มันมีแค่ global อย่างเดียวนั่นเองนะครับ ก็ 1 1 ก็ไม่ใช่4 5 ดอลลาร์ก็จะเท่ากับ 150,000 เพชรนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 940 เพชร ผมต้องหาอีกนะครับ จนครบ 150,000 เพชร ผมถึงจะสามารถถอนเงินได้นะครับ ในส่วนของ Galaxy War นะครับในส่วนของ PayPal 5 ดอลลาร์ด้วยกันนะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะถอนเงินนะครับ 100 ดอลลาร์นะครับ ต้องใช้เพชรทั้งหมด 3 ล้านเพชรนะครับ ถึงจะถอนเงินได้ทั้งหมดอยู่ที่เท่าไหร่1ที่ 1อยู่ที่ 100 ดอลลาร์นะครับ ก็คือ 3 ล้านเพชร เออ ใช่แล้วทุกคนนะ3ล้านเพชร ผมนึกว่าเป็น 300,000 เพชร <laughs> โอเค 300,000 เพชรก็คืออยู่ที่ 10 ดอลลาร์ด้วยกันนะครับผมนะ ก็กดเข้าไป 1 ครั้งนะครับ ถ้าเราต้องถอนเงินนะ กดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะเข้ามาเข้าสู่ในหน้าตาของในส่วนของการใส่ input your phone number ก็คือใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรา input your PayPal email ก็คือใส่อีเมล PayPal ของเรานะครับ พอเราใส่เสร็จแล้วก็กด redeem เข้าไปนะครับ พอกด redeem เสร็จนะครับก็คือเป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับในส่วนของการถอนเงินนั่นเองนะครับ ก็เราก็รอนะครับ7ถึง15 วันนะครับ ก็เงินก็จะเข้ามานั่นเองนะครับผม ในส่วนของประวัติการถอนเงินก็มาที่ history นะครับ กดตรงนี้เลยนะ มันก็จะมีบอกนะ อันนี้คือประวัติของการได้แต้มเข้ามานะครับ ส่วนประวัติการถอนเงินก็ give history นะครับ กดเข้าไปก็ยังไม่มีนะของผมนะ แต่ว่าผมมีบิลนะครับ การถอนเงินว่าแอปนี้มันจ่ายเงินจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราเปิดกันเลยนะครับ นี่เลยทุกคนนะ อันนี้คือเป็นบิลนะครับชำระเงินให้คุณเป็นจำนวนเงิน 5 ดอลลาร์ USD ข้อความจากอันนี้เป็นภาษาจีนนะครับ ก็เขาว่า US 5 ดอลลาร์ for Galaxy War Redeem นะครับ เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมนะครับ ซึ่งบิลนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เป็นบิลที่มาจากพี่โดมนะครับ ช่องโดม 213 นะครับ ช่องโดม 213 นะครับ ก็คือช่องนี้เลยทุกคนนะ ช่องพี่โดม 213 นะครับ ก็คือช่องนี้เลยทุกคนนะ นี่เลยนะครับ ก็ผมก็ได้ดูนะครับวิดีโอนะจากช่องของพี่โดม 213 แล้วก็พี่โดมนะครับ ผมก็ขออนุญาตจากพี่เขาว่าขออนุญาตนะครับใช้บิลการถอนเงินของพี่เขานำมารีวิวต่อนะครับผมนะก็พี่เขาก็อนุญาตให้นะครับ ก็ขอบคุณพี่โดมมากๆเลยนะครับผมนะในส่วนของการให้ผมได้ยืมใช้บิลนะครับในการที่จะมารีวิวต่อนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะก็สำหรับแอปนี้ก็มั่นใจได้เลยว่ามันจ่ายเงินได้จริงๆนะครับสำหรับใครที่ยังลังเลอยู่นะครับ ก็รีบๆตัดสินใจนะครับ เดี๋ยวจะช้าไปนั่นเองนะส่วนใครที่เล่นกันอยู่นะ แล้วก็มีปัญหาอะไรติดขัดอะไรยังไงก็บอกกันได้นะครับ แล้วก็ใครที่จะแนะนำรหัสของตัวเองก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เชิญแนะนำได้เลยนะครับผมนะผมอนุญาตนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้วิดีโอนี้ด้วยนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นแอปหาเงินฟรีมาใหม่ยังไง หรือเป็นแอปอะไรเว็บสอบถามอะไรยังไงเว็บแบบสอบถามหรือเว็บอะไรก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องของ ANC Studio ด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ bye bye เจอกันในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ